นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ พระสยามมินโท วโรอิติ พุทธสังมิ อิติอรหัง สหัสกายังวรังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปิยะมะมะ นะโมพุทธายะ ปิยะมะมะ นะโมพุทธายะ ปิยะมะมะ นะโมพุทธายะ อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ พระสยามมินโท วโรอิติ พุทธสังมิ อิติอรหัง สหัสกายังวรังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปิยะมะมะ นะโมพุทธายะ ปิยะมะมะ นะโมพุทธายะ ปิยะมะมะ นะโมพุทธายะ อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ พระสยามมินโท วโรอิติ พุทธสังมิ อิติอรหัง สหัสกายังวรังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปิยะมะมะ นะโมพุทธายะ ปิยะมะมะ นะโมพุทธายะ ปิยะมะมะ นะโมพุทธายะ อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ พระสยามมินโท วโรอิติ พุทธสังมิ อิติอรหัง สหัสกายังวรังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปิยะมะมะ นะโมพุทธายะ ปิยะมะมะ นะโมพุทธายะ ปิยะมะมะ นะโมพุทธายะ อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ พระสยามมินโท วโรอิติ พุทธสังมิ อิติอรหัง สหัสกายังวรังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปิยะมะมะ นะโมพุทธายะ ปิยะมะมะ นะโมพุทธายะ ปิยะมะมะ นะโมพุทธายะ อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ พระสยามมินโท วโรอิติ พุทธสังมิ อิติอรหัง สหัสกายังวรังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปิยะมะมะ นะโมพุทธายะ ปิยะมะมะ นะโมพุทธายะ ปิยะมะมะ นะโมพุทธายะ อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ พระสยามมินโท วโรอิติ พุทธสังมิ อิติอรหัง สหัสกายังวรังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปิยะมะมะ นะโมพุทธายะ ปิยะมะมะ นะโมพุทธายะ ปิยะมะมะ นะโมพุทธายะ อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ พระสยามมินโท วโรอิติ พุทธสังมิ อิติอรหัง สหัสกายังวรังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปิยะมะมะ นะโมพุทธายะ ปิยะมะมะ นะโมพุทธายะ ปิยะมะมะ นะโมพุทธายะ อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ พระสยามมินโท วโรอิติ พุทธสังมิ อิติอรหัง สหัสกายังวรังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปิยะมะมะ นะโมพุทธายะ ปิยะมะมะ นะโมพุทธายะ ปิยะมะมะ นะโมพุทธายะ